เดี๋ยวเราไปลองชิมกันนะคะว่าอร่อยไหมไปกันเลยค่ะ
นี่นะครับ นี่ ว้าวสวัสดีครับผมเจอกับเราอีกแล้วนะครับผมในช่องของปะป๋าตัวดำนะครับผมวันนี้เรามาพบกับรายการเดิมนะครับของเราม่ามี่เข้าครัว EP2 นะครับมันมาเป็น EP 2 อีกแล้วนะครับคลิปแรกคนดูไปเยอะมากนะครับก็คนที่ดูก็กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับ ก็วันนี้เราจะนำเสนอเมนูของ อะไรนะ
กุ้งทอดซอสมะขาม
กุ้งทอดซอสมะขามเปียกนะครับ อันนี้เป็นเมนูของภัตตาคารนะครับ มามีอยากกินนะครับ มามีอยากกินก็เลยจัดเลยนะครับแต่ผมไม่ได้เป็นคนทำนะครับมามีจะทำทั้งหมดนะครับแต่ผมจะเป็นผู้ช่วยแค่นั้นเองโอเคครับวันนี้เราวัสดุอุปกรณ์มีไม่เยอะครับ ก็มีกุ้ง นะครับปอกไว้แล้วนะครับตัดหัวแล้วก็ผ่าหลังนะครับแล้วก็ แป้งนะครับแป้งชุบกุ้งเพื่อที่เราจะทอดนะครับแล้วก็
แป้งทอดกรอบ
แป้งทอดกรอบ
เราจะมาทำซอสมะขามกันนะคะ อย่างแรกเลยก็คือลายน้ำตาลปี๊บใบนี้นะคะใส่น้ำตาลปี๊บลงไปนะคะ ให้มันละลายก่อน แล้วเราก็ใส่น้ำส้มขามเปียกนะคะที่เรา บีบไว้ ใส่ลงไปเลยนะคะใส่เฉพาะน้ำนะคะเมล็ดไม่ต้องใส่นะคะ ใส่ไปเลยค่ะแล้วเราจะได้แบบนี้นะคะเคี่ยวกันไปจนให้มันเหนียวเหนียวสักนิดนึงนะคะ เราก็ได้น้ำมะขามเปียก เพื่อเอาไว้ราดกุ้งทอดซอสมะขามแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปทอดกุ้งรอไว้เลยค่ะ
ตอนนี้ซอสน้ำซอสมะขามเปียกนะครับเราเสร็จกันแล้วนะครับนี่มาดูหน้าตานะครับมันจะเป็นแบบนี้นะครับนี่นะครับเราเสร็จกันแล้วนะครับมันจะมีรสชาติเปรี้ยวหวานนะครับแล้วตอนนี้เรามาดูวิธีการทอดกุ้งนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับผมจะทอดกุ้งโชว์เลยนะครับทุกคน
นี่มันถึงขั้น
นี่
อะไรนะวิธีทอดนะคะ
อันนี้เราชุบแป้งทอดนะครับ
ก็คือ เอากุ้งชุบแป้งแบบนี้เลยง่ายๆ
อันนี้ชุบแป้งของแท้นะครับไม่ต้องละลายในน้ำ
ไม่ต้อง
<laughs> สูตรมามี่เองใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ค่ะ
โอเค
ใครที่จะผสมน้ำอะไรก็ได้นะแล้วแต่สะดวกเลย
ครับ นี่กุ้งของเราตัวใหญ่นะครับนี่
ใส่มาก
ตัวใหญ่มากครับ นี่นะครับ พอน้ำมันร้อนเราก็ทอดกันเลยนะครับทุกคน นี่นะครับน้ำมันร้อน ร้อนปานกลางนะครับอย่าร้อนเยอะนะครับแก้ไปก่อน <laughs> ร้อนไม่ดี โอเค ถ้าเราละลายน้ำมันจะน่าจะติดดีกว่านะครับ
เดี๋ยวละลายน้ำ
เราไปละลายน้ำดีเราไปละลายน้ำกันดีกว่านะครับทุกคนไปได้กันเลยเรามาทอดกันนะครับทุกคนนี่นะครับเราไปเอาแป้งไปละลายน้ำแล้วนะครับตอนนี้เพราะว่ามันได้นะครับแต่มันติดมันจะไม่ค่อยติดตัวกุ้งนะครับถ้าเป็นแบบนี้มันจะติดตัวกุ้งมากกว่านะครับ นี่นะครับ เราก็ทอดกันนะครับเดี๋ยวมาดูตอนใกล้จะเสร็จนะครับตอนทอดนะครับ
โอเคนะคะเราก็ทอดกุ้งกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาจัดจานกันเลยค่ะ
โอ้มาจัดจานกันนะครับ
อาจจะไม่สวยนะคะ เพราะว่าเราทำทานเองกินเอง นักเลงพอ
เปล่า
เอาแบบหลายตัวจุกๆไปเลยค่ะ
นี่นะครับเราจัดจานกุ้งกันเสร็จนะครับหลังจากนั้นเรามาทำอะไรต่อกันมามีครับ
ก็เรามาใส่พริกขั่วค่ะ มาตัดพริกขั่วนะคะ พริกเราเพิ่งคั่วเพื่อ เพิ่มความเผ็ดนะคะ ก็เรามาราดซอสมะขามนะคะที่เราทำเตรียมไว้ราดไปเลย ก็เรามาราด กระเทียมเจียวกันนะคะ ที่เราคั่วเอาไว้ โอเค ก็ผักชีนะคะผักชีโรยหน้าหน่อย
ถึงขั้นกับผักชีโรยหน้าเลยเหรอจ๊ะ
เสร็จแล้วค่ะแล้วก็ นี่นะคะหน้าตาของกุ้งทอดซอสมะขามฝีมือหม่ามี้เองค่ะเดี๋ยวเราไปลองชิมกันนะคะว่าอร่อยไหมไปกันเลยค่ะ
นะฮะ ตอนนี้ก็ถึงเวลาอันสมควรแล้วนะครับ เราก็ มาชิมกันดูดีกว่าว่ารสชาติกุ้งทอดซอสมะขามมามีจะเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับ อันดับแรกเราชิมน้ำซอสก่อนนะครับ น้ำซอสนี่นะครับน้ำซอส น้ำซอสจะมีรสเปรี้ยวนะครับเพราะว่าเป็นซอสมะขามนะครับแต่มันจะอมหวานนิดหน่อยเพราะเราใส่ อะไรนะ
น้ำผึ้งปี๊บ
น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลปี๊บครับ ถึงเวลาที่เราต้องมาชิมกุ้งกันแล้วนะครับทุกคนเอาตัวใหญ่ๆดีกว่า นี่นะครับ นี่ราดซอสไปหน่อย แล้วก็ เครื่องเคียงอย่าลืมนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ นี่ นัวๆเลยนะครับ รสชาติเปรี้ยวมาเต็ม
รสชาติเป็นไงบ้าง
เปรี้ยวมาเปรี้ยวอะ รสชาติเปรี้ยวมาเต็มนะครับแล้วก็ ความเผ็ดของพริกนะครับแล้วก็ ความหวานของเนื้อกุ้งมันจะเข้ากันพอดีนะครับ อร่อยนะครับ เผ็ดนี่นะครับแล้วก็เรามากินแบบนี้กันดีกว่า เดี๋ยวนะครับ กินแบบตัดมันไม่สะใจครับทุกคนนี่นะครับ นะครับ อร่อย <laughs> ครับก็ กินหมดเลยนะมันกรอบอร่อยครับ
เดี๋ยวเรามาชิมกันดูนะคะ
กินกับข้าวร้อนๆนะครับอร่อยมาก
อร่อยอ่ะ อร่อยมาก กุ้งเนื้อแน่นมาก เพราะว่าเราใช้กุ้งตัวใหญ่นะคะ ถ้ากุ้งตัวเล็กอ่ะมันจะกินแบบ ไม่อร่อยทำได้แหละตัวเล็กแต่ว่ามันจะกินไม่อร่อย เราก็เลยใช้กุ้งใหญ่ๆไปเลย
คะแนนเต็ม10ทำเองให้กี่ดาวครับให้กี่คะแนนครับ
เต็ม10ไปเลยค่ะ
โอ้
เต็ม10ไปเลยโอเคงั้นเดี๋ยวขอตัวไปกินข้าวก่อนนะคะเดี๋ยว เรามาดูกันใหม่ในคลิปหน้าเดี๋ยวคลิปหน้าหม่ามี้จะเข้าครัวจะทำอะไรอีกเดี๋ยว มาลองดูกันนะคะใครที่ ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ใน EP หน้านะคะเดี๋ยววันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ